สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารับชมรีวิวชุดเครื่องเสียงติดรถยนต์สำหรับรถ ISUZU MU-X ที่มาพร้อมกับระบบ DSP Digital Sound Processor ครับ ที่จะช่วยยกระดับคุณภาพเสียงให้กับรถของคุณผู้ชมนั้นเสียงดีมากยิ่งขึ้นเองครับ และนี่ก็คือชุดเครื่องเสียงที่ออกแบบมาให้ติดตั้งกับรถ ISUZU MU-X ได้ง่าย รวมถึงการปรับแต่งเสียง และการติดตั้งเองก็ไม่กระทบกับระบบโครงสร้างของตัวรถครับ ระบบเสียงเซตนี้ครับ เราเลือกใช้เจ้าตัว Active Subwoofer ที่มี DSP ภายในตัว จุดเด่นของระบบ DSP คือความสามารถในการปรับแต่งเสียงได้อย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นการปรับเรื่องของ balance เสียง รวมถึงการตั้งค่าเสียงให้เหมาะกับพื้นที่ภายในห้องโดยสารของรถคันนี้ครับทำให้เสียงมีความชัดเจนเบสหนักแน่น กลางแหลมมีความคมชัดใส และช่วยเพิ่มอรรถรสในการฟังเพลงขณะขับขี่ด้วยนะครับ ชุดลำโพงคู่แรกที่ติดตั้งเข้ากับประตูรถ ISUZU MU-X คันนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ นั่นก็คือคู่หลังนั่นเอง คันนี้เราเลือกใช้ชุดลำโพงที่มีคุณภาพและมีสเปคที่สูงมากยิ่งขึ้นครับ แต่ในเรื่องของการกินกำลังขับนั้นก็ไม่เยอะจนเกินไป วันนี้ครับเราอยู่กับชุดลำโพง JL Audio คู่หลังมาในรุ่นของ Coaxial System นะครับลำโพง 2 ทางแบบรวมชิ้นนั่นเอง ต้องการกำลังขับเพียงแค่ 50 วัตต์ก็สามารถขับตัวชุดลำโพงตัวนี้ได้สบายๆแล้วนะครับ ในด้านของสเปค Frequency Response ครับ ก็เริ่มทำงานตั้งแต่ 48 เฮิรตซ์จนถึง 24,000 เฮิรตซ์เป็นสเปคที่สูงกว่าลำโพงโรงงานแน่นอนครับ และคันนี้มีการติดตั้งเข้าไปแล้วยังเสริมด้วยชุดอุปกรณ์ซับเสียงเข้าไปด้วย เพื่อทำให้แผงประตูรถคันนี้มีความเป็นตู้ลำโพง เค้นศักยภาพของชุดลำโพงออกมาได้สูงขึ้นไปอีกนะครับ การติดตั้งที่ดูลงตัวที่ต่อเนื่องจากชุดลำโพงคู่หลังมาสู่ลำโพงคู่หน้าครับ คันนี้เราเลือกใช้ชุดคู่หน้าเป็นลำโพงซีรีส์เดียวกัน แต่เป็นลำโพงแบบ 2 ทางแยกชิ้นครับ ความหมายของ 2 ทางแยกชิ้นก็คือชุดลำโพงในเซตนี้เนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยลำโพงทางที่ 1 ซึ่งติดตั้งที่แผงประตูทางด้านล่างครับ ตัวนี้คือลำโพงวูฟเฟอร์ทำงานในย่านของความถี่เสียงต่ำเสียงกลางขึ้นมานะครับ และถัดมาครับเป็นลำโพงเสียงแหลมที่จะช่วยตอบสนองเรื่องของความถี่เสียงสูง ให้เสียงนั้นมีความใสมากยิ่งขึ้น ชุดลำโพง tweeter ครับติดตั้งเข้าไปที่คอนโซลแดชบอร์ดเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็มีการเสริมด้วยอุปกรณ์ซับเสียงเข้าไปด้วย เพื่อทำให้ลำโพงตัวนี้ทำงานได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นครับ ชุด Active Subwoofer ตัวนี้ครับมาพร้อมกับระบบปรับแต่งเสียงที่ช่วยให้เสียงนั้นมีความคมชัดเบสหนักแน่นมากยิ่งขึ้นตำแหน่งที่เราเลือกใช้ติดตั้งเนี่ยอยู่ที่บริเวณใต้เบาะฝั่งผู้โดยสารนะครับฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้นะครับโดยรถ ISUZU MU-X คันนี้ถ้าเราไม่อยากไปตีตู้อยากใช้พื้นที่ที่มีอย่างจำกัดได้พลังเสียงที่ดีขึ้นผมแนะนำเลยครับติดตั้งไว้ที่บริเวณใต้เบาะแบบนี้และเขายังมาพร้อมกับ Amplifier สำหรับการไปขับตัวชุดลำโพงทั้งหมด 4 ตำแหน่งด้วยนะครับและมีการปรับจูนผ่าน PC ได้เสียงที่มีความคมชัดมากยิ่งขึ้นครับ การติดตั้งชุดฟิวส์ที่มีมาตรฐานและเป็นไฟเลี้ยงให้กับตัว Amplifiers ของเรานะครับคันนี้เราติดตั้งตัวชุดฟิวส์ใหม่พร้อมกับการดีไซน์ตัวเพจและขายึดเพื่อมารองรับตัวชุดฟิวส์ให้เกิดความแข็งแรงมีมาตรฐานดูเรียบร้อยนะครับมีการเก็บสายครับจากขั้วบวกแบตเตอรี่ไปหาตัว Active Subwoofer ด้วยครับ สำหรับใครครับที่กำลังมองหาชุดอัปเกรดเครื่องเสียงที่มีคุณภาพดีเยี่ยมพร้อมระบบ DSP สำหรับรถ Isuzu แบบนี้นะครับชุดนี้ถือว่าคุ้มค่าติดตั้งง่ายให้คุณภาพเสียงที่ดีเต็มเปี่ยมไปด้วยความเพลิดเพลินในการเดินทางก่อนจากกันไปครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามร้านของเราให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ